มันก็มีคนเอามาเปรียบเทียบอีกแล้วเนาะสำหรับรูปรูปในสมัยอดีตกับปัจจุบันของเรา
ดีนะคะ ดูเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงที่น่าจะดีขึ้นใช่ไหมคะ ก็มันเป็นสิ่งที่แก้มเชื่อว่าทุกคนเรามีพัฒนาการที่ดีขึ้นน่ะค่ะ ถ้าเราดูแลตัวเองมากขึ้นแล้วเราก็โตขึ้นด้วย ตอนรูปตอนเมื่อก่อนก็ตอนนั้นมันตั้ง ห้าหก ปีที่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าปัจจุบันเราไม่ ไม่ดูแลตัวเองไม่ดีขึ้น มันก็มันน่า มันน่าจะน่ากลัวมากกว่าค่ะ
เรา happy เนาะ
แฮปปีค่ะ <chuckles> แก้มมาไกลใช่ไหมคะ
ใช่กับฉายานี้รู้สึกไงบ้างคะกับแก้มมาไกล
ตั้งเองนะ ที่จริงตั้งเองนะ คือมันเริ่มจากที่เราแบบลงรับสมัครน้องๆ The Star สิบเอ็ด แล้วเราก็เอารูปสมัยก่อนน่ะ มา มากับเราตอนนี้ยืนถ่ายคู่กัน แล้วแก้มก็บอกว่าพี่มาไกลได้น้องก็มาได้นะคะ งี้ก็เชิญชวนอะไรอย่างงี้ค่ะ ก็เลยกลายเป็นว่า เอ่อ มีพี่ๆคนอื่นก็แบบมาถามเล่นๆอะไรอย่างเงี้ย บอกว่าแก้มมาไกลคืออะไรอะไรอย่างเงี้ย บอกว่าน้องก็มาไกลอย่างที่พี่เห็นนี่แหละค่ะ <chuckles>
เออแต่ไม่เสีย self ไม่อะไรใช่ไหมแก
อืมอุ๊ย ไม่เสียค่ะ มาได้ถึงจุดๆนี้ก็แฮปปีมากค่ะ <chuckles>
เพราะบางคนก็มองว่าแบบจริงๆแบบแต่มันเป็น feedback ที่ดีนะเพราะคนก็ชมว่าสวยขึ้นสวยขึ้นเงี้ยแต่ก็ยังไปมองว่าไปทำอะไรมาหรือเปล่า
ค่ะขอบคุณมากค่ะ ทำศัลยกรรมหรือเปล่า บอกว่า
อัพเพิ่มอะไรมาไหม
ทำอย่างเดียวคือจัดฟันค่ะ ที่อย่างอื่นไม่ได้ ไม่เคยทำค่ะ แล้วก็คิดว่าถ้ามันยังไม่ถึงเวลา ถ้ามันยังโอเคของมันอยู่ตอนนี้ คือเรา เราไม่ได้เป็นคนที่ต้อง ต้องเน้นหน้า หน้าตาเรามาก อะไรอย่างเงี้ย คือเราเอาแค่ดู ดูดีแล้วร้องเพลงเราก็มีความสุขมากกว่า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเคยคิดอยากจะทำไหม
ถ้า โอ้ ตอนนี้ยังค่ะ ถ้า ถ้า ถ้าอยากจะทำ เดี๋ยวจะทำมาให้ดูค่ะ แต่ว่าตอนนี้ยังค่ะ ยังไม่คิดค่ะ
คือตั้งแต่เข้าวงการมาเราดูดูแลตัวเองมากขึ้นไหมแก้ม
ด้วยค่ะ เพราะว่าเรา เราโตขึ้น ก่อนอื่นคือตอนนั้นที่เข้ามาคือ สิบแปด สิบแปด คือ แล้วเราเป็นเด็ก เด็กแบบเอาง่ายๆคือบ้านๆเลยค่ะ คือไม่ได้มีการดูแลตัวเองอะไรมาก่อนเลย แล้วพออยู่ตรงเนี้ย เราโชคดีที่แบบพี่ๆคอยพาไปทำแบบขัดหน้าขัดผิวบ้างอะไรบ้าง ดูแลตัวเองลดน้ำหนักลงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันช่วยในเรื่องนี้มากกว่า
ช่วงนี้ฟรุ้งฟริ้งหัวใจอะไรอย่างงี้ด้วยหรือเปล่า
ฟุ้งฟิ้งใช้กล้องฟุ้งฟิ้งค่ะ <chuckles> หัวใจไม่ฟุ้งฟิ้งค่ะ เพราะว่าฟุ้งฟิ้งอยู่แล้ว
อ่า
เพราะว่าไม่มี มีความรักกับ คือเราไม่ได้มี เราไม่ได้มีแฟน เราไม่ได้มีอะไรอย่างงี้ แต่เรามีความสุขที่เราได้ ได้ทำงานตรงนี้ แล้วเราก็มีความรักจากคุณแม่ จากน้อง จากคุณพ่อ จากแฟนๆ จากทุกๆคน เพื่อนๆ ศิลปิน อะไรอย่างเงี้ย คือเราโชคดีมากกว่าที่เรามีมิตรภาพที่ดีตรงนี้ค่ะ
แต่คนก็ต้องคิดว่าต้องมีหนุ่มคุยบ้างแหละเพราะว่าด้วยความที่แบบสวยขึ้นด้วยอะไรด้วยหลายอย่างอ่ะ
ไม่เห็นมีเลยอะ ไม่มีเลยค่ะ จริงๆ
มีเข้ามาจีบมาหยอดเราบ้างไหม
คงไม่มีใครกล้านะคะ <chuckles> ไม่มีค่ะ คือไอ้ ไอ้ ไอ้เรื่องอะไรอะ คือหยอดนู่นนี่นั่นมันก็คงมีบ้างแต่เป็นแบบเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเป็น เป็นแบบเฮฮาอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าแก้ม แก้มว่าแก้ม แก้มค่อนข้างจะหน้า หน้าดุด้วยอะไรอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่ที่เขาไม่ค่อยกล้าเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย แก้มไม่กัดนะคะทุกคน แก้ม แก้ม แค่แก้มรู้สึกว่าแก้มอาจจะปิดตัวเองนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย เพราะเราโฟกัสในเรื่องของงานมากกว่าค่ะ
แต่ไม่ได้เพราะคุณแม่ห่วงอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
แม่ยังถามเลยค่ะ ไม่มีใครเข้ามาเลยเหรอลูกอะไรอย่างงี้ ประมาณแม่ แม่ก็ตกใจเหมือนกัน ลูกแม่น่ากลัวมากเหรออะไรอย่างเงี้ย
เออ จริงๆเราเหงาไหมคะ หรือว่าแบบอะไรยังไง
เหงาแบบ ถ้าเหงา เหงาในแบบเรื่องแฟน อย่างงี้ เราไม่รู้ เพราะเราไม่เคยมีค่ะ เรา เราเลยรู้สึกว่า ถ้าเหงาแบบว่าอยากมีเพื่อนไปเที่ยวนู่นนี่นั่น อะไรอย่างเงี้ย มันก็มีบ้าง เพราะว่าเราก็ทำงาน บางครั้งเราก็ไม่ได้ไปเที่ยว อะไรอย่างเงี้ย อยากไปเที่ยวก็มีบ้าง แต่ว่าถ้าเหงาแบบนั้นเราไม่รู้ว่ามันต้องรู้สึกยังไง อย่างเงี้ยค่ะ อืม
แต่เปิดไหมคะ
ถ้ามีอะไรอย่างเงี้ย
ครึ่ง ๆ ค่ะ ครึ่ง ๆ ก็ไม่ ไม่ถึงกับปิด แต่ว่าถ้าไม่ใช่ก็ ก็คือยังดีกว่าค่ะ
แก้มค่ะล่าสุดมีคนเอารูปเราไปเปรียบเทียบกับบิยองเซ่แล้วก็ยกให้เราเป็นบิยองเซ่เมืองไทย
คุณพระ สงสารแม่บีมากจริง ๆ ค่ะ
ไม่มีไหม
<chuckles> คือ โอ๊ย คือเรา นั่นคือ idol ของเราค่ะ คือบุคคลที่เรารู้สึกว่า เขาคือสุดยอดสำหรับเราแล้ว แล้วแบบเราชอบมาก ๆ แต่ว่าถ้าเป็น เอ่อ การที่ มี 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 อ๋อ ยังไงคะ ต่อ ต่อได้ใช่ไหมคะ?
เอาเอาคำถามเมื่อกี้ใหม่ดีกว่าเพราะเมื่อกี้มีคนลืมปัดกล้อง
อ๋อโอเค โอเค
อ่ะหนึ่งสามสี่
โอ้ ก็เกรงใจแม่บีค่ะ บอกเลยว่าดีใจนะคะ แต่ว่ารู้สึกว่า เขาเป็น idol เรามากกว่า การ การดูแล การแสดง การทำงานทุกอย่างของเขา คือเหมือนเป็นเป้าหมายที่ทำให้เราแบบว่าพัฒนาตัวเอง แล้วเขาก็เป็นแบบอย่างให้เรารู้สึกว่า ผิวสีนี้ฉันเลิศนะ นู่นนี่นั่น อะไรอย่างเงี้ย แฮปปีค่ะ
คือว่าคือเป็นไอดอลอยู่แล้ว
ใช่ ใช่ค่ะ สำหรับ Beyoncé เป็น idol ของแก้มอยู่แล้วค่ะ
มีคนมายกให้แล้วกลัวอีกฝั่งนึงจะแบบเอ้ยไม่เห็นจะใช่เลยอย่างนี้กลัวไหมครับ
ยกไม่ไหวหรอกค่ะ หนักมากจริง ๆ <laughs> ไม่ คือจริง ๆ แล้วแก้มว่าคนที่ชอบเขาก็อยากจะแค่แบบว่า เออ เป็น เป็นแนว เป็น เป็นเหมือนแก้มเป็นเหมือนคล้าย ๆ ทางนี้มากกว่า แต่ว่าคงไม่ถึงกับยกค่ะ เพราะว่าเราก็เป็นแค่ศิลปินคนหนึ่งที่ชื่นชอบศิลปินอีกท่านหนึ่งที่ระดับโลกขนาด Beyoncé ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ขอบคุณมากกว่าค่ะ แต่คงไม่ ไม่กล้าที่จะแบบ โอ้โฮ แค่ แค่มีรูปแปะคู่ก็ภูมิใจมากแล้วค่ะ